นิทานครส ตอน ขาหงีขาโหดขา อารมณ์ เริ่มต้นที่ลึกซึ้งคำถามว่าลึกซึ้งเนี่ยมันจะออกมาตอนไหนมันจะออกมาตอนที่เราเจออะไรบางอย่าง ในระดับชั้นลึกที่ เกิดขึ้นโดยระบบปิด โดยระบบปิดคำถามว่าปิดตรงข้ามกับเปิดเนาะเปิดมันเป็นพวกไอ้ ขาโหดรูปแบบของตื่น กับหลับไอ้หลับเนี่ยขาโหดคือฝันร้ายขาโหด ของตื่น ก็คือโมโหร้ายนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็น ระบบเปิด ไอ้ตัวลึกซึ้งเป็นระบบปิดคือตรงนี้ครับ ระบบปิดเนี่ย มันจะมีขาหงี เนี่ยขาหงีกับตัวลึกซึ้งเนี่ยเขาเรียกตัวเดียวกันเนี่ยสองตัวเนี้ย แต่เป็นระบบปิดเพราะว่าไม่สามารถแสดงออกได้ รูปแบบของสังคมใหญ่ที่ เปิดกับปิดนะครับเนี่ยมันพัวพันพ่วงพันนะครับไม่รู้จบรู้สิ้นนะครับใครอยู่ ในสังคมแบบใด เสร็จ มาพิจารณาตรงลึกซึ้ง ไอ้ตรงลึกซึ้งเนี่ยถามมันเกิดจากอย่างไรนะครับ เกิดจากเขาเรียกว่าคนจะไป แต่เรา บันทึกเราไม่ยอมเนี่ยเช่น สัตว์สิ่งของเนี่ยครับ สัตว์คนสัตว์สิ่งของของรักของเรา มันแตกสลายมันหลบสลายมันจากเราไปนะครับ แต่อะไรมันอยู่ในความทรงจำเราเห็นไหมครับเนี่ยลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง ลึกซึ้งสิ่งที่ ซ่อนอยู่ภายในเป็นความต้องการขั้นสุด ที่ซ่อนอยู่ภายในคำว่าความต้องการและดันอยู่ในระบบปิดอีกต่างหากมันเปิดไม่ได้ ก็คือไม่สามารถเป็นไปตามความต้องการได้คือต้องการมากนะครับแต่ว่ามันความย้อนแย้งในรูปแบบของไทม์ไลน์ในการเกิด A ถึง B ตั้งแต่ A ถึง B จริงๆแล้วมันเป็น Z กับฮอนกฮูกนะครับ เนี่ย มันไม่สามารถเป็นไปตามความต้องการได้เนี่ยถามว่า ถ้าเป็นความต้องการเนาะ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวซึ่งจริงเห็นแก่ตัวไม่ใช่ความผิดไม่คือเห็นแก่ตัวไม่ใช่เรื่องผิดถูกที่จะมาวัดได้ก็แล้วกันในรูปแบบของ ประเพณีวัฒนธรรมนิยมแล้วก็ จารีตและรวมถึงความเชื่อหรือไม่เชื่อใดๆเหตุเพราะว่าอะไรมันเป็นธรรมชาติครับ แต่ถ้าไม่มีประเพณีจารีตนิยมไม่มีความเป็นความเชื่อใดๆหรือศาสนศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ก็จะพัง เพราะอะไรมนุษย์จะเป็นอะไรที่โหฟาดฟันกันมากเลยนะครับจะไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน นะฮะ ส่วนขาหงีเหมือนกัน ขาหงีเป็นความต้องการของร่างกาย ถ้าพูดถึงเนาะความต้องการเชิงภายใน เป็นตัวแรงขับเคลื่อน หาว่าร่างกายเป็นเพลทนะฮะไปกองที่ร่างกายเนี่ยตรงเนี้ยคือ V shape หลุม กล่องดำหรือหลุมดำก็คือรวมเอา ทั้ง ลึกซึ้งเนี่ยครับความลึกแล้วซึ้งของมันเนี่ยลึก ทั้งผลักออก ฟังให้ดีนะ ผลักออกเนี่ยก็คือความต้องการในการที่จะผลักออก แต่ว่าคนสัตว์สิ่งของมันพยายามจะอยู่มันพยายามจะอยู่มันจะผลัก ไม่งงนะฮะส่วนคนสัตว์สิ่งของที่เราอยากให้อยู่ตามบันทึกเราคือบันทึกเราเนี่ยมันผลักออกแต่ว่าคนสัตว์สิ่งของพยายามจะอยู่กับเรากับคนสัตว์สิ่งของพยายามจะไปจากเราเนี่ยครับ ตัวเนี้ยลึกซึ้งลึกแล้วมันซึ้งลึกแล้วมันซึ้ง มันจะมานี่ระบบปิดบวกกับระบบเปิดตรงนี้แหละครับเป็นขาหงีครับ เนี่ย บรมที่ขาหงีทีนี้ขาหงีไม่มีจุดระบายของออก ก็วนลูปสิครับวน แม่งอยู่แค่นี้เห็นไหมฮะเนี่ย วนแม่งอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนสักทีทีเนี้ย บันทึกนึกคิดบันทึกนึกคิดจนกว่าจะมีความรู้สึกอย่างใหม่เข้ามาคือความรู้สึกของ empty nose นะครับเข้ามาบีบรัดเช่นถ้าศูนย์กลางก็คือภูเขาไฟระเบิด ถ้าเป็นนอกศูนย์กลางคือขอบรัศมีตรงที่51ก็จะเป็น ฟ้าแลบนั่นเองครับถ้าเป็นศูนย์กลางก็คือ ภูเขาไฟระเบิดมันก็จะทำให้แตก ทั้งคือสองตัวนี้ครับมัน49 51มันพร้อมกันมันร่วมกันมันรวมกันนะครับณทุกวินาทีตลอดเวลานะครับเป็นอะไรเป็นไร้เวลาถ้าเป็นภาษาศาสนศาสตร์เรียกว่าอาคาลิโคนะครับ ไม่มีการเวลาหมายความว่า ระบบเนี่ยไม่มีการเวลา ชัดเจนนะครับเหมือน แม่เหล็กเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะย่อไปเรื่อยย่อไปเรื่อยถามว่าย่อไปไหนฟังให้ดีนะครับย่อไปไหนฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะ มันไปรวมกันที่พ่อกับแม่ <laughs> บันทึกตรงนี้ นี่ หลุมดันนั่นเองครับดวงใหญ่ดาวฤกษ์หนึ่งกองนี้ก่อนถามว่าทำไมมันไม่หายไปจากตรงนี้เลยนะมันไม่ได้หายนะมันเป็นอาหารนะครับ เนี่ยครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับจะบอกให้รู้ด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าอะไรปราสาท ไม่มีวันหนีหายไปจาก อะไร ไปจาก หมู่บ้านและชุมชน <laughs> โอ้ยกว่ากูจะลงบิดภาษาได้ มันจะไปกองรวมกันตรงนี้ครับ นี่ พอมากองเป็นอาหารอยู่นี่ก็เป็นอาหารไอ้ตัวนี้ต่างหากครับที่ บุ๊บย่อส่วนไปเรื่อยๆย่อส่วนไปเรื่อยแล้วก็หลุดเข้า empty node ไป แล้วก็ <laughs> เวียนกลับมาไม่เวียนหรอกมันก็หลุดเข้าเป็น empty node ไปนึกออกไหมฮะเพราะว่ามันแรง แรงกระทำของตัวโอบกอดต้องเท่ากับตัวไม่โอบกอดนะครับ คือมันเป็นเช่นนั้น เช่นนั้นที่ว่าเดี๋ยวก็มีคนมาสวนมันต้องเป็นเช่นนั้น เอามันว่ามันรู้สึกได้แล้วกัน เป็นระบบครับ มันเป็นเช่นนี้ เดี๋ยว3รูปแบบก็สร้างได้กับเกิดเองแล้วก็เกิดจากพ่อแม่แล้วกันนะครับถ้าใครชอบ ชิ้นงานผลงานตัวนี้ รักความรู้สึกเราก็ไปด้วยกันได้ ไม่รักไม่ชอบ <laughs> เราก็เป็นเพื่อนกันได้ แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ